เมื่อวานนี้นายกก็ยังได้พูดถึงภาพรวมของสถานการณ์โควิด -19 นะคะว่าโดยเฉพาะเรื่องของการจัดหาวัคซีนค่ะนายกยืนยันนะคะว่ายังไงคนไทยก็จะได้รับวัคซีนกันทุกคนค่ะขณะนี้ได้มีการจัดหาจัดซื้อมาตามลำดับแล้วก็ได้มีการแถลงรายละเอียดกันไปแล้วนะคะที่สำคัญเมื่อได้วัคซีนมาแล้วจะทำอย่างไรในเรื่องของการกระจายก็มีการพูดคุยในเรื่องนี้กันนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของการจัดหาวัคซีนนายกก็บอกว่าจะมีความคืบหน้าในสัปดาห์หน้าเรื่อยๆและจะสร้างการรับรู้เรื่อยๆค่ะว่าจะเข้ามาอย่างไรเมื่อไหร่และก็ต้องขอความร่วมมือในความจำเป็นที่รัฐบาลต้องจัดระเบียบตรงนี้นะคะโดยจะให้กระทรวงสาธารณสุขทำแผนงานออกมาให้เกิดความชัดเจนค่ะนอกจากนั้นเนี่ยนายกก็ยังได้ขอความร่วมมือประชาชนนะคะบอกว่าอยากให้ช่วยกันสวมใส่หน้ากากอนามัยให้แบบเต็ม 100% เลยนะคะป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อด้วยค่ะไปฟังเสียงนายกเลยค่ะ
เรื่องของการจัดหาและกระจายวัคซีนขอยืนยันนะครับ ว่าคนไทยทุกคนจะต้องรับการฉีดทุกคนนะครับอันนี้ก็ได้มีการจัดหาจัดซื้อมาตามลำดับแล้วอย่างที่เคย ให้ข้อมูลไปแล้วนะครับ แล้วข้อสำคัญอย่างยิ่งก็เรากำลัง จะทำรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง เมื่อได้ของมาแล้วได้วัคซีนมาแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงต่อไปก็คือเรื่องของกระจายวัคซีนในเรื่องการขนส่งในเรื่องของการขนวัคซีนไปยังพื้นที่ต่างจังหวัดหรือในพื้นที่ที่กำหนดไว้เป็นพื้นที่ที่จะต้องให้บริการในการฉีดวัคซีนนะครับ ทั้งโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลต่างๆนะสาธารณสุขจังหวัดต่างๆเหล่านี้ก็ต้องทำแผนละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเร่งรัดทางกระทรวงสาธารณสุขเร่งดำเนินการให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้น จะต้องทั่วถึงและเพียงพอนะครับ แล้วก็วัคซีนก็เนื่องจากวัคซีนมันทยอยมา เพราะฉะนั้นก็ทยอย คนรับการฉีดเนี่ยนะตาม ลำดับความเร่งด่วนความสำคัญโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างานนะครับ หรือคนที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับการดูแลประชาชนนะเหล่านี้เพราะว่ามัน อันตรายนะครับ ในส่วนประชาชนก็จะต้องพิจารณาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ข้อสำคัญคือเราก็เปิดโอกาสให้กับภาคเอกชนสามารถนำเข้าได้ เมื่อมีการรับรองมาตรฐานอย.แล้วนะครับทั้งของต่างประเทศเองและของไทยด้วย ถ้าได้รับจากต่างประเทศมันคงไม่มีหามากนักนะครับ เราก็สามารถที่จะนำมาผ่านอย.ของเราได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องดำเนินการให้มันถูกต้องนะฮะอันนี้ก็เป็นห่วงเรื่องความเสี่ยง
เรื่องวัคซีนอันนี้ก็ดูเหมือนว่ามีการอธิบายกันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับ